โรงเรียนตะแพนพิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพัทลุง ตั้งอยู่เลขที่ 112 หมู่ 5 ตำบลตะแพน อำเภอศรีบรรพต จังหวัดพัทลุง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 โดยมีจำนวนนักเรียนในปีการศึกษา 2568 ทั้งหมด 58 คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา 12 คน บริหารงานภายใต้การดูแลของนางวิไลลักษณ์ เมืองสง ผู้อำนวยการโรงเรียน นวัตกรรมวิธีการบริหารจัดการโรงเรียน โรงเรียนตะแพนพิทยาดำเนินการระบบบริหารจัดการสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วม โดยใช้นวัตกรรมตะแพน ID Model โดย T Target การวางเป้าหมายการพัฒนาและความสำเร็จภายใต้ข้อจำกัดทางทรัพยากร ได้แก่ การตั้งเป้าหมายการยกระดับคุณภาพผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง การพัฒนาสมรรถนะครูผู้สอนเต็มตามศักยภาพ การพัฒนาสภาพแวดล้อมและจัดหาสื่ออุปกรณ์ทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง เป็นต้น A Action การลงมือปฏิบัติงานตามขั้นตอน โดยการประชุมสร้างความเข้าใจในงานและกำหนดขั้นตอนการทำงานอย่างเป็นระบบ PDCA P Participation สร้างการมีส่วนร่วม ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมภาคภูมิใจ การสร้างความตระหนักและส่งเสริมให้นักเรียน ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และหน่วยงานราชการในพื้นที่ ได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และร่วมกันดูแลรักษาอย่างยั่งยืน A Attitude การมีทัศนคติที่ดีในการพัฒนาโรงเรียนขนาดเล็กสู่คุณภาพที่สร้างได้ การสร้างทัศนคติในการดึงจุดแข็ง การขับเคลื่อนความโดดเด่น เช่น โรงเรียนมีสภาพแวดล้อมและบรรยากาศน่าอยู่ ชุมชนเข้มแข็ง และมีความโดดเด่นด้านกีฬาเปตอง และพัฒนาจุดอ่อนเพื่อให้เกิดความคิดที่ว่าโรงเรียนเล็กก็สามารถพัฒนาคุณภาพได้ N Network การสร้างเครือข่ายคู่พัฒนา พัฒนาคุณภาพรอบด้าน ผู้เรียน ครู และทรัพยากรที่ใช้ในการเรียนรู้ การสร้างเครือข่ายร่วมพัฒนาด้านการศึกษา ถือเป็นหัวใจสำคัญในการสร้างโอกาสทางการเรียนรู้ ทั้งผู้เรียนและครู ในการได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กิจกรรมและการพัฒนาทักษะต่างๆ และเป็นการแบ่งปันทรัพยากรที่มีคุณภาพมาให้กับโรงเรียนขนาดเล็ก ได้เติมเต็มกิจกรรมของผู้เรียนได้ดีมากยิ่งขึ้น เช่น การเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารีร่วมกับโรงเรียนในเครือข่าย การจัดทำข้อตกลงทางการศึกษากับมหาวิทยาลัยทักษิณ การเข้าร่วมค่ายต้นกล้านิติวิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ เป็นต้น I Integration การบูรณาการการทำงานเพื่อลดปริมาณงาน ลดขั้นตอน ลดความซ้ำซ้อน และลดภาระงาน การทำงานรูปแบบการบูรณาการเพื่อลดภาระด้านเอกสารของครูผู้สอน เช่น การใช้โปรแกรม e-School ด้านการรับส่งหนังสือราชการผ่านระบบออนไลน์ และการลดความซ้ำซ้อนของงานอื่นที่ได้รับผิดชอบ โดยการใช้เทคโนโลยีในการทำงาน เช่น การประเมินครูผู้ช่วย การประเมินผลการปฏิบัติงาน เป็นการรายงานรูปแบบไฟล์ทั้งหมด 100% D Development การพัฒนาและต่อยอดความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง การไม่หยุดยั้งที่จะพัฒนาโรงเรียนในด้านการบริหารงานทุกกลุ่มงานให้เป็นไปตามระบบ ระเบียบ และทันสมัย การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนโดยคำนึงถึงโอกาสและความเสมอภาคของผู้เรียนเป็นสำคัญ ผลงานจากการใช้นวัตกรรมในรอบปีการศึกษา 2565 ถึง 2567 ตั้งแต่ปีการศึกษา 2565 ถึง 2567 ผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน สูงกว่าค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด โดยโรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาผู้เรียน ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนากระบวนการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ข้อที่ 1 รักชาติ ศาสน์ กษัตริย์ เช่น กิจกรรมการเข้าแถวเคารพธงชาติ กิจกรรมร่วมถวายพานพุ่มเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ข้อที่ 2 ซื่อสัตย์สุจริต เช่น กิจกรรมประชาธิปไตย และกิจกรรมเชิดชูเกียรติเด็กดีศรีตะแพน ข้อที่ 3 การมีวินัย เช่น กิจกรรมค่ายลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมตรวจระเบียบเครื่องแต่งกาย ข้อที่ 4 ใฝ่เรียนรู้ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมและกำกับตนเองในการค้นคว้าและสร้างองค์ความรู้ โดยเน้นกระบวนการเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง ข้อที่ 5 อยู่อย่างพอเพียง ส่งเสริมให้ผู้เรียนเรียนรู้อยู่อย่างพอเพียง โดยจัดกิจกรรมที่เน้นกระบวนการคิด วิเคราะห์ สังเคราะห์ และลงมือปฏิบัติจริง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เช่น โครงการเศรษฐกิจพอเพียงในโรงเรียน กิจกรรมปลูกพืชสวนครัว การทำยาสมุนไพร ข้อที่ 6 มุ่งมั่นในการทำงาน ส่งเสริมผู้เรียนให้มีความรับผิดชอบ ใฝ่รู้ โดยจัดกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ฝึกการวางแผน แบ่งหน้าที่รับผิดชอบงานของตนเอง ข้อที่ 7 รักความเป็นไทย เช่น กิจกรรมอบรมมารยาท กิจกรรมวันภาษาไทย วันสารทเดือน 10 วันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันลอยกระทง และส่งเสริมศิลปะท้องถิ่น การแข่งโพนประจำปีของจังหวัดพัทลุง ข้อที่ 8 จิตสาธารณะ จัดกิจกรรมปลูกฝังให้นักเรียนมีจิตอาสา ช่วยเหลือชุมชนและสังคม ผลงานที่มีวิธีปฏิบัติที่ดีเลิศ Best Practice รางวัลผลงานการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้านการนิเทศภายใน โรงเรียนได้รับรางวัลคุณภาพระดับดีมาก กิจกรรมการใช้และการประเมินผลหลักสูตร ด้านทุจริตศึกษา นักเรียนได้รับรางวัลระดับคุณภาพดีมาก กิจกรรมหนังสือเล่มเล็ก จากผลการใช้หลักสูตรด้านทุจริตศึกษา